สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์กับครูนาค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ให้เอาใบงานของตัวเองขึ้นมาเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะใบงานของเรานะคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะ ใบงานของเราจะเป็นภาพอะไรคะ ขวดหลอดทดลองใช่ไหมคะ วันนี้นะคะการทำของเราจะมี 2 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เลยนะคะก็คือระบายสีนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการจุ่มสีนี่เองนะคะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะก็คือ สีไม้ค่ะ ต่อไปเป็นสีน้ำนะคะ อันนี้เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีสีน้ำเงินนะคะ ต่อด้วยสีเขียวค่ะ สีแดงค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆดูใบงานของเด็กๆนะคะ เดี๋ยวครูนาจะให้เด็กๆนะคะ ระบายสีนะคะ ขวดหลอดทดลองนะคะ ระบายแค่ขวดหลอดทดลองนะคะ ตรงนี้นะคะเด็กๆค่ะ แล้วก็ตรงนี้ ข้างบนนี้นะคะ ให้เป็นเหมือนของครูนา แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เด็กเว้นช่องตรงนี้เหมือนของครูนาเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไประบายสีพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆระบายสีเสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆจุ่มสีอะไรก็ได้ที่บ้านของเด็กๆมีนะคะพร้อมแล้วเรามาเริ่มจุ่มกันเลยค่ะ ค่ะคุณนาก็จะใช้มือนะคะ ไปจุ่มสีแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาจุ่มอย่างนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ และต่อไปครูนาจะเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีเขียวเลยนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ นะคะ จุ่มให้ทั่วเลยนะคะ และอันสุดท้ายค่ะ เรามาจุ่มเลยนะคะ ครูนานะคะ ก็จะจุ่มสีแดงอย่างนี้เลยนะคะ นี่อย่างนี้เลยค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆก็ไปจุ่มสี และก็เด็กๆนะคะ อย่าลืม ถ้าจุ่มสีเสร็จแล้วถ่ายรูปมาให้คุณครูนาดูด้วยนะคะ ส่วนวันนี้คุณครูนาขอลาไปก่อน บ๊ายบาย